สวัสดีจ้า สวัสดีตอน bye bye จ้ะพี่น้อง เบิ่ง สิมาเบิ่งคุณแม่เพิ่น เอาได้ล่ะ สิมาเบิ่งคุณแม่เพิ่นสิเอาฟางเอาเฟืองนี่เห็นบ่พี่น้อง เอาเฟืองย้ายเพิ่นว่าเพิ่นสิอั่นเพาะเห็ด โอ้เป๊ปซี่ สำบายแท้เย็นบ่ เป๊ปซี่มันเย็นบ่ แม่เพิ่นว่าสิเอาเฟือง ย้ายเฟืองตรงหั้นเนาะ จะไปใส่ตรงใด แม่เพิ่นว่าเพิ่นสิเพาะเห็ด คุณแม่บอกว่าจะเพาะเห็ดนะคะ สิไปซื้อเชื้อเห็ดมาเพาะ จะไปซื้อเชื้อเห็ดมาเพาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ว่าคุณแม่จะ เอาไปเพาะทางใด เบิ่งต้นกุหลาบ โอ้ยถูกแดด กุหลาบก็อันที่เอาไม้มาสั้นๆตั้งๆนี่คือกันหมาพี่น้อง หมามันกระโดดขึ้นเทิงอันกำแพงพี่น้องมันขึ้นได้จั่งใดบุ ขึ้นได้จั่งใดบุ ไปเดี๋ยวเปิดประตู เปิดประตู ไปเบิ่งกัน แม่ ใส่ล่ะ แม่ อยู่ไส หลังบ้านไอ้นุนี่บ่ ใส่เจ้าเสียใส่ใส่ นี่แม่ข่อยว่านี่แม่ใกล้ๆนี่แม่
มันใกล้เฮียนโพด
ฮะ
ใกล้เฮียนโพดย่านไฟไหม้
ยันไฟไหม้
หาเทียไฟไหม้ไฟ มันใกล้โพดเว้ย
มันไกลโพดบ่
คือเบิ่งจังหนึ่งก็หาย่านไฟไหม้
พุ่นเด้มองพุ่นบ่ได้บ่
บ่ได้แล้วอยู่หันกัน
บ่ได้บ่
อ่า
อ๋อข่อยร้อน
หาหม้องออกหม้องเฮ็ดบ่ได้
อืม โอ้นี่ได้บักม่วงหน่วยหนึ่ง
เออมันสามหน่วยพุ่นเด้อล่ะอยู่นี่อือ
บ่ มะม่วงเขียวเสวย
มันมีสามหน่วยพุ่นเด้อล่ะอยู่นี่หน่วยหนึ่งก็กูก็ปิดไปนั่นเด้
เห็นบ่ อีกหน่วยหนึ่งอยู่ไสซั่น
นี่เด้สองหน่วยหนึ่ง
อ๋อนี่เด้สองหน่วยเออ มะม่วงเขียวเสวยโอ้ยสามหน่วยอันตัวนี้
อืม
แสดงว่าทั้งหมดมันมีสี่ลูก
มันมีสี่หน่วยเท่านั้นล่ะเบิดต้น
อืม
ปีกายนี่ดกแล้วปีกาย
มันมีสี่ลูก แม่นปีที่แล้วยังว่าเป็นสิบอยู่เนาะ
สิมาไว้หม้องใดน้อ
เออ
มาไว้ห่มนี่บ่
เอาไว้ตรงใต้บ่หันบ่ได้บ่
หึ
ไว้ตรงใต้หันบ่ได้บ่
ไว้ห่มยางนี่
ห่มยาง
โอ้ห่มอันนั้นนี่บ่
คันห่มยางเราฉีดน้ำมาบ่ถึงเดะ
มันบ่ได้สีดมันบ่ได้หดน้ำแล้ว
บ่
อือมันบ่ได้ใช้น้ำหดน้ำเดะเราหดเราอันนั้นแต่ทีแรก
โอ้ แม่กะว่าสิอั่นเฮ็ดเพาะเห็ดตรงตรงบริเวณนี้ เพาะเห็ดตรงบริเวณนี้นะคะทุกคน
มันคือใกล้เรือนคัก
จังว่ามันคือใกล้เรือนแท้
เฟียงเนาะห่าเที่ยนั่น มัน
บักม่วงอิหยังพี่น้องเบิ่งบักม่วงบ่มีฮอดมดแดงของมดแดงมาปล่อยก็บ่มีมดแดงจักกะโต
โอ้ยอย่าฟ้าวให้ภูมิขนมาว่ามันขนมาแล้วบ่
เออ ยังยังยังไปบอกเลยเด้อแม่
มันบ่ทันได้นั่นบ่ทันได้ได้หม้องอยู่
เบิ่งสิพามาเบิ่งบักม่วง พามาดู
อย่าฟ้าวขนมาเถาะภูมิมันบ่ทันได้หม้องอยู่
โอ้พามาเบิ่งบักม่วงพี่น้องพุ่นบักม่วงดกดกพี่
มันบ่ทันได้มีหม้องเอาไว้อยู่มันน่ะใกล้เรือนมันหาเที่ยนั่น
พุ่นน่ะ บักม่วงดกดกจ้าพี่น้องจ๋าพี่อยู่เทิงๆอีกพุ่นอยู่ข้างบนอีก ดกอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะอยู่ข้างล่างอีกว้ายทำไมมันดกจังเลยมะม่วงพุ่นน่ะมาเบิ่งสิโอ้โห บักม่วงดกดกพี่น้องเฮ็ดดิพุ่นน่ะดกบักม่วงอิหยังมาดกบาดพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอิ้ดพุ่นน่ะหอยเอ็นโตนเอ็นเตนอยู่พุ่นน่ะมีแต่บักม่วงพี่น้องเอ้ยพี่นะมีแต่มะม่วงนะคะทุกคนย่างมาแทนที่สิเห็นอันสิเห็นอันมดแดงบ่เห็นมดแดงป้าออกไปออกไปเบิ่งต้นอันนี้ก็บ่อันนี้ต้นอิหยังก่อนนี่ต้นไอ้มังคุดบ่นี่ต้นมังคุดคือต้นหยังบุฮอดก็บ่มีน้ำหดมันสายยางน้ำบ้านน้องมันหดบ่ได้โอ้ดกอีหลีม่วงนี่จ้ะมะม่วงดกมากคุณแม่ว่าสิปลูกเห็ดเพาะเห็ดมันไกลบ้านโพดมันไกลบ้านโพดพี่น้องเอ้ยไปไปหาแม่ถ่ายคลิปกล้องสั่นนิดนึงนะคะทุกคนก็ขอโทษขออภัยนะคะ
ซื้อกระตามาปลูกเอาเอาถุงยางใหญ่ๆคลุมเอาโลด
เอากระตามาปลูกเอา
อือ
ย่านมันใหม่เนาะ
อือย้านมันไหม้เรือนมันแฮ่งร้อนแฮ่งอ้าว
เออ แม่นอยู่
คันไหม้หั้นโอ๊ย
อากาศร้อน
ลามใส่สองหลังนี่ล่ะนี่
จังว่านั่นแหล้วคันอากาศร้อนๆจั่งซี้เป็นโลดแหล้ว
เออมันร้อนซื้อกระตามาปลูกเอา
คือซั้นเฮ็ดจั่งใดซั้นกับอันนั้น
อันนั้นก็นั่นล่ะสิใส่กระตา
ใส่กะตาเอาหอบใส่กะตา
สิหอบใส่กระตาเฮ็ดใส่กระตาเอาเออ
ซื้อกะตาจักสามอันเนาะ
จักสี่อันซื้อกระตาจักสี่อันอันละซาวห้าบาท
สี่อันบ่ ตั้งหลังบ้านข้อย
ตั้งใส่ก็ได้คันมีกระตาเราเอาเอาถุงยางถุงใหญ่ใหญ่นั่นถุงขยะเราถุงใหญ่ใหญ่โลมโลมกระตาไว้เลยบัด
เออตั้งใส่หลังบ้านมัน เออ เออ
มันสิเมี้ยนง่ายกว่ากัน
แม่นอยู่
มันสิเก็บง่ายเมี้ยนง่ายกว่ากัน คันเฮ็ดไว้คันเรามาเฮ็ดไว้จั่งซั้นมัน
มันบ่ได้
ย้านไฟไหม้ไฟหยังมามันสิยากเออ
อืมไฟไหม้
ซื้อกะต่ามา
มันบ่ได้
อั่น ปลูกมาเฮ็ดเอา
สรุปแล้ว เดี๋ยวซื้อกระตามานี่เอา
อือ
อืมร้อนเนาะแม่เนาะ
ถุงยางอั่น ถุงยางขยะเราน่ะเราเฮ็ดแล้วปลูกแล้ว
อืม
แล้วเอาโลมลงเลยบัดนี้
เออ
โลมเฮ็ดมิดชิด
เอาถุงขยะเฮาอันมัดขึ้น
เออถุงใหญ่ใหญ่หั้นน่ะ
เจาะรูแหน่
บ่เจาะ สิไปเจาะมันเฮ็ดหยัง
เอาบ่บ่เจาะ
มันอากาศมันเข้า
บ่
เออ อากาศเข้ามันเห็ดมันก็บ่ออก
เออเด้ถุงใหญ่เฮาซื้อมาบ่อึดบ่อยาก
อืม นั่นล่ะ ซื้อ อั่น กะต่าส่ำนี่ส่ำเราใส่ขยะนี่
เออสิเอาใหญ่กว่าหั้นก็ได้
เอาจักสี่อัน
อืม
เอาจักสี่อัน เอามานั่น เรามาม่าอั่นเฟียงไว้ มาแช่เฟียงไว้จักคืนสองคืน
เออ คันมานี่คือสีดสีดใส่น้ำแม่นบ่
เออ เราเอามาใส่ อั่น อ่าง อั่น อันนี้เรา อ่าง อั่น ผสมปูนเรานี่
กะตาเฮา อ่างผโอ้ อั่นเอาแช่ใส่น้ำ
เออ เอาแช่ใส่น้ำ เอาเฟียงมาแช่ใส่น้ำ
โอ้โอ้
เฟียงมาแช่ใส่น้ำ บัดยามนั้นเราก็นั่นเอา เราก็เอาอันนั้น อั่น ฟางหั้นมานั่นลงเราเฮ็ดเป็นสามชั้นสี่ชั้นขึ้น
เออ เออ
แล้วเรามีมานั่นสิมีเสี้ยมีอันนั้นมาใส่อยู่
อืม อันนี้คือไอเดียของคุณแม่สิเพาะเห็ดพี่น้อง
อา สิเพาะเห็ดเบิ่ง
สิเพาะเห็ดเบิ่ง
เบิ่งนำอั่นตามโทรศัพท์
แต่ว่าหากยังบ่ทันได้เฮ็ดเด้อพี่น้อง
อืม
อันคลิปนี้ก็คือสิเว้าว่าออกไอเดียสิเฮ็ดเพาะเห็ดเออโครงการเดี๋ยวสิไปซื้อกระตามาจักสี่อัน
โครงการไว้ซื่อซื่อ
โครงการไว้สิเพาะเห็ด
โครงการไว้
อืมคันเพาะหรือบ่เพาะจั่งใดท่าเบิ่งอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้โครงการแล้วก็คุยกันเบิ่งว่าสิมีเฟือง มีเฟืองอยู่ข้างบ้านที่แรกๆหั้นล่ะพี่น้องที่ต้นคลิป จะเห็นว่ามีเฟืองเหลือเฮาสิเอามาเฮ็ดอิหยังแม่เพิ่นก็เลยว่าสิเอามาเพาะเห็ดบัดเที่ยมันพอได้กิน เดี๋ยวบ่ได้ต้องซื้อเขาเนาะมันประหยัดเฮาแหน่เนาะซื้ออยู่ซื้อกระตากระตาก็ใบละยี่สิบ
ซื้อกะต่ากับเชื้อ เชื้อเห็ด
อืมเสื้อเท่าใดเสื้ออยู่เฝ้าไร่มีเด้เนาะ
มีแต่ว่ามันสิออกดีบ่ เราเบิ่งอยู่ในอันนี้ก็ได้ เบิ่งอยู่อั่นสั่งเอาก็ได้
สั่งเอาบ่
อือ
ว้าสั่งเอาวะนี่แหม
สั่งเอาก็ได้
บ่
อือ เพราะว่าเชื้อมันสิดีกว่ากัน
คันสั่งในเน็ตหั้นบ่
อืม สั่งในเน็ต
ให้บักให้บักน้องภูมิให้ให้บักน้องภูมิมันสั่งมันสั่งเป็น
เชื้อมันสิดีกว่ากัน
เดี๋ยวมื้อแลงก็สิให้บักภูมิมันตัดหญ้า
เบิ่งก่อน
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านกับในบ้านหลังบ้าน
อือ
ตัดหญ้า
มื้อใดไปตลาดนัดกันไปหาเบิ่งกะต่า
เออ
กะต่า
นี่เด้วันที่ยี่สิบห้านี่เราก็ไปเบิ่งกะตา
เออมื้อใดไปตลาดนัด
ไปเบิ่งกะตาบ้านอัน
หา ซื้อกะต่ามาไว้แล้วก็เบิ่งท่าเบิ่งเชื้อเห็ด
อืม เออ
เอามาปลูกได้แล้วบัดนี้
เออถ้าเบิ่งเสื้อเอา อันนี้คือความคิดของคุณแม่เพิ่นอยากเฮ็ดพี่น้อง
<chuckles> ความคิดความฝัน <chuckles>
เออแต่ว่า ความฝัน รอชมคลิปต่อไปว่า
ความคิดความฝัน
ว่าเรา อ่าทำโครงการนี้จะเสร็จสมบูรณ์ไหม
ก็เฮ็ดยังบ่ทันเป็นดอก
จะ
<chuckles>
ผ่านไปด้วยดีไหม
อืม
ก็ต้องรอชมนะคะว่า
ก็เฮ็ดยังบ่ทันเป็นดอกก็เฮ็ด
วิธีการเพาะเห็ดของคุณแม่ใส่กระตา
ฝึกหัดไป ตะกร้า ตะกร้า
<laughs> ใส่ตะกร้า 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 <laughs> ใส่ตะกร้าล้างน้ำ ใส่ตะกร้านะคะ ว่ามันจะออกมา ผลดีหรือออกจะจะไม่ออกผลเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือคิดไว้ซื่อๆไอเดีย ไอเดียของคุณแม่ คิดไว้ เนาะแม่ ถ้าเบิ่ง คันผู้ใดมีไอเดียแบบใดก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้าว่า อ่า วิธีการเพาะเห็ดน่ะ เห็ดนางฟ้าแม่นบ่แม่
เห็ดฟาง
เห็ดฟาง อ๋อ
เพาะเห็ดฟาง
เพาะเห็ดฟาง วิธีเพาะเห็ดฟางอ่ะ เขาเพาะกันยังไง ใครมีไอเดียแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ เพราะว่า ลงคลิปไปแล้วได้ถ้าได้เห็นคอมเมนต์หรืออ่านคอมเมนต์แล้วจะเอาไป อ่าพิจารณาแล้วก็จะเอาไป อ่า ทำตามนะคะว่าแบบไหน จะทำออกมาได้ดีกว่ากันเนาะ เพาะเห็ดฟาง เพราะว่าเรามี ฟางอยู่มีก้อนฟาง ตอนที่เราซื้อเมื่อปีใหม่เนาะ อยู่สี่ก้อน ตอนนี้มันก็กระจัดกระจายหมดแล้วหมามันตะคุยกระจัดกระจายหมดแล้ว เราก็เลยอยากจะได้ฟาง พวกที่มันมันมันเหลือเนี่ย เอามาทำเป็นเห็ดฟาง
โอ้ยเย็นดีเด้มัน
อืม เย็นเย็นเนาะแม่เนาะ เอาเฮ็ดหยังอีกก้มหน้าก้มตาอีกแล้ว <laughs> ก้มหน้าก้มตาอีกแล้ว ให้ข่อยเว้าอยู่ผู้เดียว อ่ะก็สั่นแม่เฮาปิดคลิปซะ แม่ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เอาเว้านำ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อ <laughs> บ๊ายบา
จ้า อ่ะบ๊ายบายแม่ บ๊ายบาย
ย